สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูโมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของโซ่อาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนอธิบายความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต กับ สิ่งมีชีวิตในรูปแบบโซ่อาหารได้ 2. เขียนโซ่อาหารในรูปแบบแผนภาพได้ 3. ตั้งใจเรียนรู้และแสวงหาความรู้รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้เราเรียนในเรื่องของการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าโซ่อาหารนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ โซ่อาหารคืออะไร โซ่อาหารก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานนะคะ ต่อเนื่องกันเป็นลำดับจากการกินต่อกันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างโซ่อาหารนะคะ เรามาดูเลยตัวแรก แครอทคือผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตคืออะไรให้จำไว้ว่าผู้ผลิตคือพืชทุกอย่าง ผู้ผลิตจะทำหน้าที่สร้างอาหาร ได้เองนะคะ ก็คือมาจากการสังเคราะห์แสงจำไว้เลยผู้ผลิตคือพืชทุกชนิดมาจากการสร้างอาหารหรือสังเคราะห์แสง ตัวที่2นะคะ กระต่าย คือผู้บริโภคลำดับที่1นะคะ ต่อมา สุนัขจิ้งจอกผู้บริโภคลำดับที่2 3สิงโตผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ เรามาดูความหมายของผู้บริโภคนะคะ เราจะเห็นได้ว่ากระต่ายสุนัขจิ้งจอกนะคะขอโทษค่ะ สุนัขจิ้งจอกสิงโตนะคะ คือผู้บริโภคนะคะ ซึ่งผู้บริโภคให้จำไว้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เราจะสังเกตได้ว่าเหมือนพวกสัตว์เหล่านี้มันมีขาใช่ไหมคะ สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเพื่อให้มันไปหาอาหารนะคะ ได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหาร เมื่อกี้จากแผนภาพโซ่อาหารเราจะเห็นได้ว่าหลักๆแล้วมีผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคทั้ง3แบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวที่1ก็คือผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิต คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ก็คืออย่างเช่นต้นหญ้า ต้นแก้ว ต้นโพ ต้นมะขามนะคะ ก็คือเอาง่ายๆจำไว้ว่าผู้ผลิตก็คือพืชทุกชนิดนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวที่2ผู้บริโภค ผู้บริโภคนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ได้แก่ผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ และผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์นะคะ เราจะเห็นได้ว่าการที่ผู้บริโภคไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่มันสามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้เพื่อให้มันหาอาหารและมันดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ โดยยกตัวอย่างเช่น ผู้บริโภคพืชได้แก่อะไรบ้างที่กินพืชเป็นอาหาร ก็คือมีม้าที่กินหญ้าใช่ไหมคะ ขณะเดียวกันมีกระต่ายที่กินหญ้านะคะ ต่อมาผู้บริโภคสัตว์ยกตัวอย่างเช่นอะไรเอ่ย งูกินกบ ขณะเดียวกันเสือกินกวางนั่นเองนะคะ ลักษณะนี้เรียกว่าผู้บริโภคสัตว์ ต่อมา ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ เราจะเห็นได้ว่าผู้บริโภคทั้งพืชทั้งสัตว์โดยยกตัวอย่างเช่น ไก่นะคะ กินข้าวเปลือก ขณะเดียวกันไก่กินอะไรบ้าง กินหนอน ลักษณะนี้เราเรียกว่าบริโภคทั้งพืชและสัตว์ นอกจากนี้นกกินอะไร กินหนอน ใช่ไหมคะ กินเมล็ดพืช นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของผู้บริโภค ต่อมาเรามาดูกันต่อนะคะ บทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหาร ตัวที่3ก็คือผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์นะคะ เรามาดูความหมายนะคะของคำว่าซากพืชซากสัตว์ ให้จำไว้ว่าซากพืชซากสัตว์นะคะ ก็คือหมายถึงสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นได้ตายไปแล้วเนี่ยค่ะ สังเกตจากคำว่าซากนะคะ ก็คือได้ตายไปแล้วนะคะ คือผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์คือสิ่งมีชีวิตที่กินซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังเป็นอาหารอย่างเช่นไส้เดือนดิน กิ้งกือแร้งและปลวกนั่นเองนะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายบทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารตัวสุดท้ายเราเรียกว่าผู้ย่อยสลายนะคะ ผู้ย่อยสลายก็คือจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากนะคะ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่ตายไปแล้วอีกครั้งหนึ่งให้กลายเป็นแร่ธาตุกลับเข้าสู่ดิน โดยยกตัวอย่างเช่นแบคทีเรียเห็ดและลานะคะ ค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการเขียน โซ่อาหารกันนะคะ เรามาดูกันเลยจากภาพตัวแรก ลักษณะของการเขียนโซ่อาหารให้จำไว้เสมอว่าเริ่มต้นต้องเป็นผู้ผลิตทุกครั้ง เริ่มต้นนะคะในห่วงโซ่อาหาร เริ่มต้นก็คือผู้ผลิตจากตัวอย่างอันนี้ผู้ผลิตของเราก็คือข้าวโพด ต่อมาเขียนลูกศรเลยค่ะ เขียนลูกศรแล้วก็ตามด้วยผู้บริโภคนะคะ จากตัวอย่างนี้เป็นตั๊กแตน โดยให้หันหัวลูกศรนะคะจำไว้เลยว่าการเขียนโซ่อาหารทุกครั้ง หัวลูกศรหันหาสิ่งใดสิ่งนั้นคือผู้กินหรือผู้บริโภค คราวนี้จากภาพนี้เราจะเห็นได้ว่าหัวลูกศรชี้ที่อะไร ตั๊กแตน ตั๊กแตนก็คือกินอะไรเอ่ย กินข้าวโพดนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูกันต่อ ขณะเดียวกันก็มีลูกศรชี้ไปทางกบนะคะ กบกินอะไรคะ กบก็กินตั๊กแตนนั่นเองนะคะ ต่อมา ขณะเดียวกันหัวลูกศรชี้ไปที่อะไรอีก ชี้ไปที่งู แสดงว่างูกินอะไรคะ งูกินกบนั่นเอง ต่อมาตัวสุดท้าย หัวลูกศรชี้ไปหาอะไร ชี้ไปหาเหยี่ยว แสดงว่าเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคอะไรคะ งูนะคะ ก็คือจากโซ่อาหารนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็คือแสดงว่าเหยี่ยวเนี่ยเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายย้ำเสมอการเขียนห่วงโซ่อาหารต้องเริ่มจากผู้ผลิตเสมอนะคะ ตั้งต้น และ ลูกศรนะคะ และให้จำเสมอว่าหัวลูกศรชี้หาสิ่งใดสิ่งนั้นคือผู้บริโภคนะคะ ถ้าเราเอาหัวลูกศรหันหา ข้าวโพดได้ไหม ไม่ได้นะคะ กลายเป็นข้าวโพดกินตั๊กแตนได้ไหม ไม่ได้นะคะ ทำให้ดีนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้ในเรื่องของโซ่อาหารนะคะ ครูโมก็สรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆต้องการพลังงานเพื่อการดำรงชีวิตและการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งพลังงานนี้สิ่งมีชีวิตจะได้จากการกินโดยลักษณะของแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการกินอาหารและมีการถ่ายทอดพลังงานต่อๆกันเป็นทอดๆเราเรียกว่าโซ่อาหารนั่นเองจำให้ดีความหมายของโซ่อาหารก็คือการกินต่อเป็นทอดๆและมีการถ่ายทอดพลังงานเราจะเรียกว่าโซ่อาหารนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบเนื้อหาครูโมก็ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือวิทยาศาสตร์ชั้นป.5 หน้า 41 ข้อ 2 ใหญ่นะคะ เพียงข้อ 2 ใหญ่อย่างเดียวนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อโดยให้นักเรียนนำภาพมาเติมใน โซ่อาหารนั่นเองนะคะ ค่ะ และนำมาส่งครูในวันเปิดภาคเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูโมก็ขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ